สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากัน อยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะ ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เช่นเคยเลยเราก็จะมีเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันเช่นเดิมเลยค่ะสำหรับข่าวแรกวันนี้นะคะเป็นข่าวดีสำหรับคุณผู้ฟังทุกๆท่านเลยที่จะได้รับความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของดอกไม้กินได้เพราะว่าตอนนี้กระแสของการปลูกแล้วก็การใช้ดอกไม้กินได้นะคะค่อนข้างเป็นกระแสที่แรงมากทีเดียวแต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะขาดความรู้ในเรื่องของการเลือกใช้เรื่องของการปลูกนะคะดอกไม้กินได้ตอนนี้ค่ะทางราชมงคลพระนครของเรานะคะได้มีการจัดเสวนาองค์ความรู้เรื่องของดอกไม้กินได้ในประเทศไทยขึ้นมาค่ะโดยสาขาวิชาเทคโนโลยีสุขภาพเครื่องสำอางและการชะลอวัยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะก็ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจนะคะเข้าร่วมเสวนาเผยแพร่และแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบบออนไลน์องค์ความรู้ดอกไม้กินได้ในประเทศไทยเพื่อเพิ่มมูลค่าและอัตลักษณ์ให้กับอาหารค่ะภายใต้โครงการวิจัยนะคะเรื่องการประเมินความเสี่ยงและความปลอดภัยคุณค่าทางอาหารฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาและคุณภาพทางประสาทสัมผัสของดอกไม้กินได้สดแล้วก็อัดแห้งเลยสำหรับกิจกรรมนะคะจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้เวลาบ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นที่ห้องประชุมออนไลน์นะคะผ่านทางระบบ Zoom ค่ะรับจำนวนผู้สนใจนะคะห้าร้อยท่านด้วยกันค่ะสามารถเข้าร่วมอบรมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยโดยได้รับทุนสนับสนุนนะคะโดยสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะสำหรับหัวข้อนะคะในการเสวนาในครั้งนี้ค่ะก็จะมีทั้งดอกไม้กินได้กินเพื่อเป็นอาหารกายอาหารตาอาหารใจและกินเป็นยาค่ะเกณฑ์การคัดเลือกดอกไม้กินได้แล้วก็กินไม่ได้คุณค่าทางโภชนาการของดอกไม้กินได้ฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระสารประกอบฟินอลิกค่ะปริมาณแร่ธาตุสารประกอบที่ให้กลิ่นและสรรพคุณของดอกไม้กินได้ความปลอดภัยในการกินดอกไม้กินได้ปริมาณโลหะหนักและยาฆ่าแมลงตกค้างการปนเปื้อนทางจุลชีพการทดสอบทางประสาทสัมผัสของดอกไม้กินได้การพัฒนาดอกไม้กินได้เป็นยาเมนูหลากหลายจากดอกไม้กินได้แนวทางเลือกปลูกแล้วก็การดูแลดอกไม้กินได้ค่ะเรียกได้ว่าครั้งนี้นะคะเราสามารถที่จะมาร่วมพูดคุยเสวนาเกี่ยวกับเรื่องของดอกไม้กินได้กันแบบครบวงจรเลยโดยมีวิทยากรนะคะจาก มอร์แกนิกฟาร์มวังน้ำเขียวค่ะ Flavor You Can Eat จังหวัดเชียงใหม่ สาขาวิชาพยาบาลจิตเวชและสุขภาพจิต วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ และผู้เชี่ยวชาญนะคะเกี่ยวกับโลหะหนักตกค้างในอาหาร จากมหาวิทยาลัยพะเยา มาร่วมพูดคุยเสวนาในครั้งนี้กันด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ฟังท่านไหนที่สนใจอยากจะร่วมงานเสวนาครั้งนี้ตอนนี้ก็ยังพอมีที่ว่างเหลืออยู่นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ในคอมเมนต์ใต้คลิปของเราค่ะ ก็จะมีนะคะลิงก์ที่จะเข้าไปสมัครลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมนี้กันได้จากทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือหากมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด สาม ค่ะ หรือจะเข้าไปดูรายละเอียดที่ Facebook Fanpage เพิ่มเติมก็ได้นะคะ ที่เพจของสาขาวิชาเทคโนโลยีสุขภาพ เครื่องสำอางและการชะลอวัยค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่นักศึกษาและอาจารย์ค่ะ จากราชมงคลพระนครของเรานะคะ ที่ไปคว้ารางวัลการออกแบบสถาปัตยกรรมในงานสถาปนิก หกเจ็ด ค่ะ โดยนางสาวศิวปรียาแก้วธนงนะคะ นักศึกษาชั้นปีที่สาม สาขาวิชาสถาปัตยกรรม คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบราชมงคลพระนครค่ะทีมนักศึกษากลุ่มที่เก้านะคะ โดยร่วมกับนิสิตนักศึกษาจากคณะสถาปัตยกรรมจากสถาบันอื่นๆค่ะ รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ในโครงการปฏิบัติการออกแบบสถาปัตยกรรมระดับนิสิตนักศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในงานสถาปนิก หกเจ็ด ที่จัดขึ้นเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ โดยจัดขึ้นนะคะ โดยสมาคมสถาปนิกสยาม ในพระบรมราชูปถัมภ์และในโครงการเดียวกันค่ะ ทีมนักศึกษากลุ่มที่สามนะคะ ยังได้รับรางวัลชนะเลิศ โดยมีอาจารย์นพดลคลายวิเศษ อาจารย์สาขาวิชาสถาปัตยกรรม คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบของราชมงคลพระนคร เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาประจำกลุ่มด้วย นอกจากนี้แล้วนะคะ ภายในงานเดียวกันค่ะ ดอกเตอร์ศาสตราศรีหาภาคค่ะ อาจารย์สาขาวิชาสถาปัตยกรรมนะคะ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบยังได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับบุคคลทั่วไปนะคะ การประกวดคลิป Instagram ในโครงการ Shoot Share Care Master Modern Competition ในผลงานที่ชื่อว่าตึกกลมค่ะ โดยเป็นคลิปที่นำเสนอตึกกลมนะคะ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล พญาไทค่ะ ออกแบบโดยอาจารย์อมรศรีวงศ์นะคะ สถาปนิกอาวุโส ผู้สร้างสรรค์ผลงานสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นท่านหนึ่ง ของวงการสถาปัตยกรรมของไทยค่ะ เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูนะคะ แล้วก็เผยแพร่ผลงานของสถาปนิกอาวุโส อันเป็นที่ประจักษ์ แล้วก็มีส่วนช่วยนะคะ ในการสร้างสรรค์ต่อวงการสถาปนิกของไทยเนื่องในโอกาสครบรอบ เก้าสิบ ปี สมาคมสถาปนิกสยาม ในพระบรมราชูปถัมภ์อีกด้วยละค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่การลงนามทางวิชาการกับ ห้า เครือข่ายสถาบันการศึกษาเขตดุสิตสร้างความร่วมมือเชิงภาคีเครือข่ายทางวิชาการ การวิจัยแล้วก็การสร้างนวัตกรรมด้วยค่ะ โดยราชมงคลพระนครนะคะได้ร่วมพิธีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างสถาบันอุดมศึกษา เครือข่ายเขตดุสิตค่ะ ประกอบไปด้วยมหาวิทยาลัยสวนดุสิต สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาค่ะ มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช และมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา โดยมีดร.คมเขตเพชรรัตน์ค่ะ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหารทรัพยากรบุคคล เป็นผู้แทนอธิการบดีร่วมพิธีลงนาม ณ ห้องมหาจักรีวิทยาประสิทธิ์อาคาร หกสิบ พรรษาราชสุดาสมภพ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาค่ะ สำหรับความร่วมมือในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อเป็นการสร้างความร่วมมือในเชิงภาคีเครือข่ายทางวิชาการ การวิจัยค่ะ แล้วก็การสร้างนวัตกรรม การบริการวิชาการ การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม แล้วก็การประกันคุณภาพการศึกษาของสถาบันอุดมศึกษาเครือข่าย รวมไปถึงส่งเสริมให้นักเรียนนิสิตนักศึกษา และบุคลากรนะคะ ได้พัฒนาความรู้แล้วก็ทักษะร่วมกันค่ะ โดยการเรียนรู้นะคะ จากการถ่ายทอดความรู้แล้วก็การแลกเปลี่ยน ระหว่างสถาบันอุดมศึกษาเครือข่าย โดยมุ่งหวังให้ได้เติมเต็มศักยภาพของตนเอง ทั้งในด้านของทัศนคติ ด้านของมุมมองนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็การเกิดนวัตกรรมในการเรียนการสอนร่วมกัน รวมไปถึงการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร แล้วก็การจัดกิจกรรมอื่นๆนะคะ ซึ่งได้รับประโยชน์สอดคล้องกับความต้องการของแต่ละสถาบันร่วมกันต่อไปด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมนะคะ ที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนคร ที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้ค่ะ สามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ